จังหวัดอุตรดิตถ์จัดพิธีวางพวงมาลาเพื่อน้อมรำลึกวันปิยมหาราชรัชกาลที่ห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ที่ลานอเนกประสงค์ริมน่าน นายผล ดำธรรม ผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์ เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะเบื้องหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว วันปิยมหาราชรัชกาลที่ห้า วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม พร้อมด้วยนางวันธนา ดำธรรม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอุตรดิตถ์และหัวหน้าส่วนราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กร ภาครัฐภาคเอกชน และประชาชนร่วมในพิธีดังกล่าว เพื่อน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ที่พระองค์ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณทั้งในการปกครองบ้านเมืองและพระราชทานความร่มเย็นเป็นสุขให้กับประชาชนทุกหมู่เหล่า ประชาชนชาวไทยจึงพร้อมใจกันถวายพระราชสมัญญานามพระองค์ว่าสมเด็จพระปิยมหาราชที่มีความหมายว่าพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชน พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบหก เป็นพระราชโอรสพระองค์ที่สี่ในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่กับสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชชนนี ขออภัยครับ กับสมเด็จพระเทพศิรินทราพระบรมราชินี พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงเป็นพระมหากษัตริย์ไทยพระองค์หนึ่งที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจนานับประการเพื่อปวงชนชาวไทย ด้วยพระปรีชาสามารถทั้งด้านการปกครองการบริหารราชการแผ่นดินการศึกษาการสาธารณะการสาธารณูปโภคต่างๆทำให้ประเทศไทยมีความเจริญก้าวหน้า พระสงฆ์นิกรชาวไทยและทางราชการได้กำหนดให้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมของทุกปีเป็นวันปิยมหาราชเพื่อให้ปวงชนชาวไทยทุกหมู่เหล่าได้น้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงพัฒนาและปกป้องพระสงฆ์นิกรชาวไทยไม่ให้ตกเป็นเมืองขึ้นของชาติใดๆ ประเทศไทยจึงมีเอกราชมาจนถึงทุกวันนี้ News ยี่สิบสี่ นิราชทิพย์ศรีรายงาน